สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีหลอดไฟแม่เหล็กมาแนะนำกันอีกแล้วครับ จะเป็นตัวนี้เลยครับ LED Magnetic ขนาด ยี่สิบสี่ วัตต์ สาม แสงใน หนึ่ง หลอด ตัวหลอดจะเป็นแบบนี้เลยครับ ขนาดเล็กกระทัดรัด มีค่าสว่างอยู่ที่ สองพันหกร้อย ลูเมน อายุการใช้งาน สองหมื่นห้าพัน ชั่วโมง กระจายแสงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา และที่สำคัญของตัวนี้เลยครับ ทางด้านหลังเนี่ยครับ จะมีแม่เหล็กอยู่ สาม จุดครับ จุดที่ หนึ่ง จุดที่ สอง จุดที่ สาม เวลาที่เราจะติดตั้งนะครับ เราสามารถนำหลอดเก่าออกแล้วสามารถเสียบหลอดใหม่เข้าไปได้เลยครับ เพราะตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กอยู่แล้ว ติดตั้งง่ายมากครับ วิธีในการเปลี่ยนแสงของตัวนี้นะครับ คือเราต้องทำการปิดเปิดสวิตช์ใหม่ครับ ครั้งแรกจะเป็นแสงขาวครับ ครั้งต่อไปจะเป็นแสงเหลือง ครั้งสุดท้ายจะเป็นแสงขาวนวลครับ ต่อไปผมจะพามาดูความสว่างและแต่ละสีกันนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ LED Magnetic Three Step Color Click ขนาด ยี่สิบสี่ วัตต์ของเรา